ตั้งใจอธิษฐาน เข้าสมาธิแล้วทีนี้ สำรวมจิตใจ รวมจิตใจสำรวมอินทรีย์ ภาษาศาสนาก็อินทรีย์คือใจนี่ ชีวิตอินทรีย์ชีวิตอินทรีย์ สำรวม อินทรีย์กายวาจาใจนี่เพิ่นว่า ให้สำรวมอินทรีย์กายวาจาใจก็หมายถึงตัวเรามีอินทรีย์อินทรีย์คือใจ คำพูดภาษาบาลีอินทรีย์ สำรวม หมายความตั้งสติให้ดีสำรวม พิจารณาลมหายใจเข้าออก ให้เราสาวยาวๆก่อนจะแล้ว ยาวๆเต็มปอด พอเต็มปอดแล้วมันสัก 3-4 ครั้ง แล้วก็มาเดินธรรมดา นี่ลมออกนี่ลมเข้า นี่ลมออกนี่ลมเข้าอย่าเร็วนักอย่าช้านัก ถ้าเร็วนักก็จิตตามไม่ทันถ้าช้านักก็จิตตามไม่ทัน ให้พอดีพอดีอ่ะ ถ้ามัน ลมมันหมดตั้งใหม่ตั้งลมใหม่สูบใหม่ อย่าเพิ่ง หมดงานถ้ามันหมดหายใจสบายหรือใจเย็นใจหยุดใจยั้ง ใจสบายก็เอา ไอ้เรื่องลมมันไม่หมดหรอก แต่ว่าเราขาดสติ คิดดูจะไม่ได้นอนกลางคืนน่ะ เราหลับไปมันหมดมันไม่หมดมันเดินของมันเอง ทำงานตามหน้าที่ตลอดเลย ไม่ได้บอกว่ากูจะหลับนะมึง ลมมึงหายใจนะ ไม่มีใครบอกสักคนหรอกว่ากูจะหลับให้มึงเดิน อย่างนี้เป็นต้นมันก็เดินของมันทำงานตามหน้าที่ นะ เราเนี่ยสู้มันบ่ได้ซ้ำ พวกเราเนี่ย พวกใจ ยังสู้ หน้าที่เขาไม่ได้ ตาทำหน้าที่ดู หูทำหน้าที่ฟัง จมูก ทำหน้าที่ดมกลิ่น ลิ้นทำหน้าที่ลิ้มรส กายทำหน้าที่สัมผัส ใจมโนคือใจ ทำหน้าที่รู้อะไรสักอย่างทุกอย่าง เห็นไหม ไม่หนีจากกายวาจาใจอยู่ตัวนี้สำรวมกายวาจาใจ กำหนดบริกรรมพุทโธลมหายใจออกสำรวมแล้ว สำรวมอยู่ที่ลมหายใจออกสำรวม ภาษาศาสนาสำรวม มันไม่ออกไปมันมาคิดของคนนั้นคนนี้ ต่างๆนานามันไปคิด สำรวมดูที่ใจเจ้าของนี่ดูที่ผู้รู้นี่ ออกก็รู้เข้าก็รู้ออกก็รู้เข้าก็รู้ อย่าเร็วนักอย่าช้านักคำพูดใครมันเร็วคำพูดอ่ะ เอาตามจังหวะที่เราหายใจของเจ้าของนั่นนะ ที่เขาบอกทุกวัน ต้องเรียนแผนที่ ต้องเรียนแผนที่ยัง นักศึกษาก็ยังแผนที่คนเมืองไทยเขาก็รู้เนี่ยอย่างเราเป็นนักศึกษาก็คงอาจจะรู้ แผนที่เมืองไทย จังหวัดนั่นอยู่ไหนจังหวัดนี้อยู่ไหนอยู่ตรงไหนตรงไหน ใจกลางกรุงเทพอยู่ตรงไหนมันยังมี แผนที่เราเนี่ยเฉพาะแต่ละคนแต่ละคน แผนที่ของเรา ร่างกายเนี่ยไม่มีธาตุสี่หรือกายนี่ มีธาตุสี่ดินน้ำลมไฟอากาศธาตุวิญญาณธาตุนี่แผนที่ แผนที่อันดับแรก ดินคือเกศาผม รูปร่างเป็นรูปร่างรูปนะ รูปธรรมนามธรรม สองอย่างนี้อันดับแรก แต่รูปเนี่ยเขาขยายเป็นสี่เป็นห้าเป็นหก ขยายดิน น้ำลมไฟ ผสมกันนึงจึงเป็นคน ผสมกันถึงจะเป็นคนได้ คนก็ต้องแบบไผแบบมันน่ะ ตำราไผตำรามันธรรมชาติใครธรรมชาติมัน อย่างช้างมันก็มีตำราหนึ่ง มันก็เป็นแบบหนึ่งของมันเสือก็เป็นแบบหนึ่งของมัน ปลาอีกเป็นแบบหนึ่งของมันลิงก็เป็นแบบหนึ่งของมัน วัวควายก็แบบหนึ่งของมัน มันแบบคนละหน้าที่คนเราล่ะ อีกแบบหนึ่งแน่ มันก็เหมือนกับสัตว์แต่มาสัตว์เหมือนกันแต่มันเหมือน เขาสร้างมาเหมือนกันคนหนึ่งสร้างมันมีปัญญา มนุษย์หัวตั้งเขาว่า มนุษย์หัวตั้งมีปัญญา อันสัตว์หัวลอยไม่มีปัญญา สัตว์ทุกตัวเดินไปลอยหมดละอย่างว่าควายก็ลอย มันไม่ตั้งแต่มนุษย์เนี่ยหัวตั้ง พวกนี้มีปัญญา แต่ไม่ปัญญาทุกคนนะ โง่ก็มีนะปัญญาก็มี เรียกว่ามนุษย์หัวตั้ง ไปที่ไหนก็ตั้งไปยังช้างมันจะตั้ง ควายวัวควายก็ไม่ตั้งลอยลอยไป เขาเรียกสัตว์หัวลอย ในตัวของเราทุกอย่างทำตามหน้าที่ ตาก็ทำหน้าที่ดู หูทำหน้าที่ฟัง จมูกทำหน้าที่ดมกลิ่น ลิ้นทำหน้าที่ลิ้มรส กายมีหน้าที่สัมผัส ใจมีหน้าที่การรู้ทั้งหมดในตัวเนี่ยรู้หมดเลย ว่าดีหรือชั่วยังไงเจ็บหรือป่วยไข้ยังไงรู้หมด แต่ปวดหัวปวดท้องก็รู้เจ็บท้องก็รู้ นี่ มันเป็นเจ้าอธิการ เป็นเจ้าเมืองเมืองกายนครเนี่ย กายนคร มีพญาจิตรราช เฝ้าอยู่รักษาอยู่ พญาจิตรราชคือใจเราคือใจสมบัติใจเนี่ยพญาจิตรราช คอยดูแลความสุขทุกข์อันที่เกิดขึ้นในกายเนี่ย แข้งเก็บขาปวดหัวปวดท้อง มันก็รู้มันก็นำเอายามันยาทานังมา ทามาแก้ให้ เห็นไหม พญาจิตรราช นครอันนี้ นครคือกายเนี่ย คอนไปคอนมา คอนเข้าเมืองคอนเข้าบ้านคอนไปบ้านนอกบ้านนา คอนขึ้นนกขึ้นลา กายนครคอนไปคอนมาจนกระทั่งตาย ตายนะหมดคอนนะมันเกิดมามีคอนอีกว่าไม่มีที่สิ้นสุด วัฏจักร อย่างหลวงพ่อไวยพลพระรัตน ลูกเศรษฐีชื่อรัฐบาล ไปฟังเทศน์พระเจ้าออกบวช ทำมุเทศไปว่าทำออกไม่ใช่ออกทุกคน แต่พระเจ้ามองเห็นว่าในรัฐบาลคนนี้ล่ะ ถ้าได้ฟังธรรมสี่ข้อเนี่ยจะต้องออกบวชแน่ แต่ก็สาธารณะทั่วไปเหมือนกันธรรมะ แต่บางคนฟังเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างมันธรรมดา แต่รัฐบาลนั่นน่ะต้องฟังออก พระเจ้ามองเห็นชายหนุ่มอายุ25 ปี วันเบญจเพสอ่ะ ไปฟังเทศน์อยู่หลังๆเพื่อน คนเป็นร้อยเป็นพันไปฟังเทศน์พระเจ้า นายรัฐบาลก็ไปนั่งอยู่ข้าง พระเจ้ามองเห็นนะคนเทศ ธรรมุเทศไปทำสี่ข้อ ธรรมุเทศไปทำออก นายรัฐบาลก็นั่งฟังคนหนุ่มนายเบญจเพสนั่งฟังอยู่ พระเจ้าเทศว่า ดูก่อนญาติโยมทั้งหลาย โลกคือชรานำไปนำไป ร่างกายเรานำมาได้ยังไง แต่ก่อนเป็นสาวเป็นแซ่ เป็นหนุ่มเป็นน้อยเป็นบ่าวเป็นแพรว่าเดี๋ยวนี้มันนำมายังไง60 70งอกพันหักไปแล้ว โลกคือชรานำไปนำไปมันนำมายังไง มาถึงเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเดี๋ยวนี้ ราคะโทสะโมหะก็ไม่เหือดไม่แห้งมือเหมือนมีเหมือนเดิม มันมีรถลาวาสอกเลย นี่โลกคือชรานำไปมองตัวเองอ่ะ นี่ข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองไม่มีอะไรเป็นของของตัว สำรวจดูที่มีอะไรเป็นของของตัว ทางวายุนี่ ผ้ากูของกู บ้านทุกคนน่ะ มือกูตากูหูกู เขาไม่ฟังเสียงน่ะอย่าป่วยมันก็ป่วยอย่าไข้มันก็ไข้ อย่าเก็บมันเก็บ จะไปแบบว่าเป็นของเรายังไง มันไม่ใช่เป็นของเรา อย่าเจ็บตานะอย่าเจ็บหูนะ อย่าเจ็บจมูกอย่าเจ็บร่างกายนะบอกได้เลยบอกไม่ได้ เมื่อบอกว่าไม่ใช่ของเรา จึงว่าไม่มีอะไรเป็นของของตัว ข้อสองข้อสามเป็นธาตุของตัณหา มันบังคับบัญชาคำไม่ได้ยืนคือไม่ได้อยู่ทั้งหลับทั้งตื่น บังคับทั้งวันทั้งคืน นอนก็ไม่หลับบางที นั่นตัณหาทาสู ตัณหาทาสูเป็นทางตัณหาข้อที่สาม ข้อที่สี่บกพร่องอยู่เป็นนิด คิดดูในชีวิตแต่ละวันเนี่ยตั้งเกิดมาเนี่ย อะไรบกพร่องมั่ง เคยเต็มมั่งมีไหมไม่เคยเต็มอย่างเงินเนี่ยได้พันเงินวันมันเต็ม เดี๋ยวเอาใช้ใจแล้ว เดี๋ยวคนไหนไปเดี๋ยวให้ลูกเดี๋ยวให้หลาน บกพร่องนึกหาใหม่อีกนั่นบกพร่องจะเป็นนิดนะแม่ ทำสี่ข้อนี่นายรัฐบาลฟัง แล้วกลับบ้านก็ไปหาพ่อบอก พ่อผมยังขอบวชซะแล้วเขานี่ ผมไปฟังเทศน์พระพุทธเจ้า พ่อก็บวชก็บวชพ่อไม่ได้ถามหน้าถามหลังนะ พอบวชเสร็จแล้วก็ไปหาพระพุทธเจ้าอีกทีหนึ่ง พระพุทธเจ้าที่ก็ฝึกหัดศีลสมาธิปัญญาแก่กล้า จนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ ทีนี้เขาเนี่ยเป็นพระอรหันต์กลับบ้าน จะไปเยี่ยมพ่ออยู่เทศให้พ่อฟัง พ่ออายุ60แล้วเป็นเศรษฐี ได้ไปองค์หลวงพ่อ เทศธรรมะสี่ข้อนี้ละ พ่อเฒ่าแม่ก็มาฟัง ลูกหลานนั่นเกลือก็มาฟัง ท่านก็เทศธรรมะให้ฟัง พ่อแม่ก็เห็นธรรมะ ต่อมาก็มาพักที่สวน อาอุทยานของพระเจ้าแผ่นดินเนี่ย เป็นสวนถ้าเป็นลูกเศรษฐี ทีนี้พระเจ้าแผ่นดินเสด็จสวน ไปเที่ยวสวน ไปเจอพระรัฐบาลนุ่งเหลืองห่มเหลืองเลยเอ๊ะ มองไปมองมาเนี่ยใครนั่นเป็นพระ โอ้ยมองไปมองอ๋อนี่ลูกเศรษฐี เลยเข้าไป ยกมือไหว้กันพอสมควรทั้งทำทำไมรัฐบาลเป็นลูกเศรษฐีมีเงินมีทองมาบวชเขาขอทานเขาทำไม เอากระเบื้องเทปขอทาน ท่านเห็นเหตุอะไรท่านถึงบวช ท่านเห็นเหตุอะไรถึงบวช พระรัฐบาลกล่าวทูลพระเจ้าแผ่นดินว่าอาตมาภาพเห็นเหตุอยู่สี่ประการ แม่มั่งมีสีสุขเป็นเงินเป็นทองเป็นเศรษฐี เศรษฐีเจ็ดโชโคตรแล้ว มาเห็นไพ่เอาไปสักอย่าง ข้าพเจ้าพระพุทธเจ้าท่านเทศว่าโลกคือชรานำไปนำไปข้อหนึ่ง แต่ก่อนมาบพิตรอายุยังเด็กอยู่เด็กอยู่เดี๋ยวนี้เป็นไง อายุ60 ปีเนี่ยมันนำมาอย่างไรนำมาไง โลกคือชรานำไปนำไป นี่พระเจ้าเทศอย่างนี้ข้าพเจ้ายังออกบวช ข้อสอง ไม่มีอะไรเป็นของของตัว เนี่ยแน่นอนที่สุดเลยเนี่ย ไม่มีอะไรเป็นของของตัว ว่ามือก็ไม่ใช่ว่าปากก็ไม่ใช่ว่าตีนก็ไม่ใช่ ข้อสามเป็นทายของตัณหา ที่สี่ข้อสี่บกพร่องจะเป็นนิด อย่างเรากินแล้วกินอีกวันหนึ่งกินกี่ครั้ง กินกี่หน นอนกี่ครั้งกี่หนไม่มีเต็ม บกพร่องต่อเวลายังแค่จุปัจจัยเงินทองได้มากก็ใช้ไปได้มากก็ใช้ไป ยังอาหารการกินกินแน่ก็ถ่ายไปกินก็ถ่ายไป บกพร่องจะเป็นเพราะเหตุนั้นอาตมาฟังเทศอย่างนี้อาตมาจึงออกบวช อย่างมีมั่งมีสีสูงนั่นเป็นเรื่องของพวกเขา เรื่องของพ่อแม่เขา คือเรื่องเศรษฐกิจ เขายังเห็นธรรมสี่ข้อนี่ถึงออกบวช โลกคือชราไปข้อหนึ่ง ข้อสองไม่อะไรเป็นของตัว ข้อสามบกพร่องจะเป็นนิดข้อสี่เป็นข้าศาสนา เห็นธรรมสี่ข้อนี่รู้ธรรมสี่ข้อหนึ่งจึงออกบวช พระเจ้าเป็นหนึ่งก็สาธุโอ้ท่านพูดถูกนะ ข้าพเจ้าขอแสดงธรรม แสดงตนถึงเป็นถึงพระพุทธธรรมสงฆ์ อย่างที่หลวงพ่อบอกคำแสดงปฏิญาณตน แต่ก่อนมันก็แสดงแบบนี้แหละแต่ว่าคนละแบบ ถ้าหากว่าข้าพเจ้าข้าฉามีขอถึงพุทธังซึ่งพระเจ้า ยามชีวังตามฉันรังมาเป็นที่พึ่งยามชีวังตามชีวิต นี่อีกแบบหนึ่ง แบบแต่ก่อนข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธธรรมสงฆ์ ก็ใช้ได้แล้ว ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธพระธรรมสงฆ์ แค่นั้นก็ใช้ได้ ปัจจุบันนี้ก็ใช้อย่างนี้ก็ได้แต่นี่อาตมามีระเบียบหน่อย อาหังมาข้าพเจ้าข้าฉามีขอถึง พุทธังซึ่งพระเจ้ายาวที่วางตับเจ้าชีวิต แสดงว่าเป็นที่พึ่งที่นับถือเนี่ย ให้เป็นระเบียบหน่อยธรรมังตั้งกลางกันอย่างเดียวกัน ให้เป็นเนติเป็นแผนไว้ญาติโยม จะไหว้พระเจ้าสมณอยู่บ้านอยู่ช่องคืออันนี้นะ อาหารมาข้าพเจ้าข้าฉามีขอถึงเนี่ย เอาอยู่บ้านอยู่ช่องที่ไหนก็แล้วแต่ละ แต่สอนคนอื่นก็ยังได้อยู่ ตอนนี้มันกำหนดไปเรื่อยๆทีนี้ หายใจเขาออกตึงให้ดีมีสติทุกเมื่อ ออกก็รู้เข้าก็รู้ออกก็รู้เข้าก็รู้ สั้นหรือยาวไม่รู้ล่ะกำหนดเรื่อยๆอย่าเดี๋ยวง่วงนะลมในโดยมากง่วง อยากนอนง่ายนะลมอยากหลับง่าย แต่ว่าสงบแล้วดีเย็นเยือกเย็น สว่างสวัยจิตใจปลอดโปร่ง ลมเนี่ยมันไล่ มลว่าเป็นพิษเนี่ยในร่างกายออกไป ไล่อะไรเป็นพิษไล่พิษในตัวเนี่ยพุทโธออก มันออกไป เพราะฉะนั้นพระเจ้าไม่มีโรคมีภัย คือกำหนดลมหายใจเขาออกนำเป็นเมื่อบวชแล้ว เราก็มี เมื่อพระเจ้ามีลมเราลมก็มี ให้มาเกินกันทักอย่าง สมัยก่อนโน้นมือพันพันปีมาโน้น ตาก็เหมือนกันหูก็เหมือนกัน จมูกก็เหมือนกัน ลิ้นก็เหมือนกันกายก็เหมือนกันใจก็เหมือนกัน อย่างผมพิมพ์เดียวกันน่ะ เบ้ารอพิมพ์เดียวกัน มนุษย์ช้างก็พิมพ์เดียวของช้างเสือก็พิมพ์เดียวของเสือ นกก็พิมพ์เดียวของนก คนก็พิมพ์เดียวของคนน่ะ พิมพ์มันคือแม่ แม่เป็นผู้พิมพ์ จะมาแม่คนเดียวก็ไม่ได้มันต้องพ่อด้วย ผสมผสานกันเข้าก็เป็นคน เบ้าหล่อที่นี่จะสวยหรือไม่สวยเรื่องแต่บุญนั่นน่ะ ถ้าสวยพิเศษก็เรียกว่ามีบุญ สวยกว่าเพื่อนเป็นดารมดาราที่เขาเรียกกันทุกวัน ที่เป็นดาราก็สวย เพราะบารมีเนี่ยทำทานทำบุญกุศล ทานผ้าอะไรต่างๆของละเอียดทั้งนั้น ตัวยังนิ่มนวลละเอียดผ่องใสพูดผาด หน้าตาเยิ้มแย้มแจ่มใสมันต้องมีบุญของมูนี่ ของมีบุญบุญอย่างผู้หญิงอ่ะต้องมีบุญ อย่างผู้ชายมันต้องมีบุญ รูปหล่อหรือไม่หล่อมันขึ้นอยู่ที่บุญ ทำบุญกุศลเขากราบไหว้บูชาคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ น้อมน้อมมนุษย์มนมุนละไม ใจเยือกใจเย็นใจสบายเขาด่าไม่โกรธง่าย โดยมากโยมผู้หญิงโกรธง่ายระวังให้ดี อย่าไปหัดคนโกรธง่าย เขาด่าเนี่ยยิ้มได้ให้ยิ้มได้จากสองข้างซะก่อน เขาด่าแต่โดยมากยิ้มมาได้มึงด่ากูเลยก็ขึ้นเลยล่ะ ฟาดกันเลยทีนี้ ความอดทนต้องอดทนเขาด่ามาเฉยก่อน ฟังเล่เดียวมันก่อนมันด่ากี่ครั้ง ด่าเพราะมีด่ามีเหตุผลหรือเปล่า ด่าเพราะอะไร ต้องอดอดสิ อดได้ เขาด่ามาเราด่าเขาเราแพ้เขาอ่ะ ไม่ใช่ชนะนะ เราด่าชนะเขาไม่ใช่เราแพ้เขา เขาด่ามาเราด่าต่อเราแพ้เขาเลย แพ้ 100% เลย มันจะกูน้ำใจแล้วว่ากูด่ามึงได้วะเนี่ยมันไม่ใช่ เราแพ้เขา ไม่ใช่เราชนะเรา ไม่ใช่เขาแพ้เราเราแพ้เขา เราไปด่าเขา คือมันด่ามาเราไปด่าตอบนี่เราชนะเขา มันด่ามาเราด่าตอบเราแพ้เขา เจ้าท่านว่างั้นนะ พยายามทำจิตใจสบาย ให้เบิกบานยิ้มแย้มแจ่มใส บ่ทุกข์บ่ร้อนพุทโธธัมโมสังโฆอยู่ในใจแล้วลมหายใจก็ ที่นี่แล้วพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์อยู่ที่นี่แล้วครูบาอาจารย์อยู่ที่นี่แล้ว สาวลม สาวลมไม่ได้ ตั้งสติเดี๋ยวอย่าลืม อย่าหลง ลมออกลมเข้าชัดเจน นี่ลมออกนี่ลมเข้า ตั้งสติจะปลายจมูกเราน่ะ ปล่อยผ่อนสั้นผ่อนยาวผ่อนไปผ่อนมาผ่อนไปผ่อนมา ใจสว่างสบายใจเยือกใจเย็นใจสบาย ต้องทำทุกวันต้องกำหนดทุกวันต้องกำหนดทุกวัน จนชำนาญนะจนมันสีชำนาญนะ ครั้งสองครั้งมันทำเองมันก็ไม่ชำนาญนะ มันต้องชำนาญ นึกแล้วนึกเอกกำหนดแล้วกำหนดเอกนั้นจนมัน จนชำนาญจนมันรู้คล่อง พอจับลมปั๊บได้เลยเดินได้ตลอดเลย เยอะคล่อง พอเพิ่งความกลางเนี่ยยังหรอก บอกสมาควรนะ ให้น้อมนึกถึงพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอน้อมน้อมในองค์สมเด็จพระเจ้า แล้วก็น้อมน้อมครูบาอาจารย์ ขอภาวนาให้สำเร็จของมรรคผลนิพพาน ในการต่อไป ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงมีโทษเกิดเจ็บตาย ขอจงมีความสุขความเจริญ ให้อุทิศบุญกุศลส่วนนี้ให้เขามีบิดามารดาเป็นต้น เก่าขึ้นมาพร้อมกัน พวกเขาเทพนมหันไว้ เทพนม แบบเทพดา เอากราบ กราบ รับพรนั่น อิชิตังมุทิตังตุมหังเกเมเตสิพิภายโภ จัตตโลธรรมวัฏันติ อายุวันโนสุขังพลัง ไปบ้านในอากาศดีเสียงไม่แหบ มาคำว่าคุณเรื่องเสียงแหบเลย ไม่รู้ภาษาเลย <laughs> เอากราบกัน